ไปจะพาไปดูคนสวยมา
ซอยจุ แม่นั่นไงเดี๋ยวแม่พาไปดูคนสวย
นั่นไงติดใจเพิ่มเบิ้ล
อร่อย
มีผักมีคันเทนา 30 กีบเนื้อสด
ไหนตับ
เมื่อกี้เห็นพี่ๆเขากินแล้วเนาะพี่กี้แต่ว่าขอชิมเป็นเนื้อก่อน นี่ชิ้นไหนดีเนี่ยต่างกันยังไงคะสองอันนี้
เอาน้ำจิ้มแตกต่างกันยังไง
สองอันนี้แตกต่างกันยังไง
อันนี้จะขมแบบขมปี
อ่าฮะ
อันนี้จะขมแบบหวานๆ
อ่า
เนื้อวัวนี่น้ำจิ้มมันต้องเป็นน้ำจิ้มขมไงถึงจะได้เข้ากัน
อืม
นี่
อืม
พี่ชายต้อง กินตับ ช่วงนี้พี่ชายไม่ค่อยได้กินตับ
อืมไม่ค่อยกินเลย นี่เป็นตับแรกของปีนะ
จริงเหรอ
จริงยังไม่ได้กินเลยปีเนี้ยเปิดต้นปีมาเปิดปกติกินตับอันนี้ไม่ค่อยเป็นด้วย
อ๋อ
ใช่แต่วันนี้จะเปิดใจกินดูอีกสักที
อย่าหักใส่พี่นะ
หากใส่งอนต่อ
อร่อยอ่ะ
เออ
ไม่กินท่านประธานดูคนสวยกินก็มีความสุขแล้วครับ
อร่อย
ไปจะพาไปดูคนสวยมา
ซอยจุ แม่นั่นไงเดี๋ยวแม่พาไปดูคนสวย
นั่นไงติดใจเพิ่มเบิ้ล
อร่อย กับจิ้มกับผักชี
เอาควายต้องมี
อืม
แค่น่ะ
ไป
คันแทนานะคะครั้งแรกเดี๋ยวจะลองกินมันคือส่วนไหนนะคะ
ที่ ที่เขาเปรียบเหมือนคันนา
คันนา
ใช่
ที่อันนี้ค่ะ
ใช่ใช่มันเป็นอีกหนึ่งส่วนในกระเพาะอาหารของวัว
จัดไปค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเราเคี้ยวกลืนไก่เนี่ย
มันกรึบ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  กรึบกรึบแต่เคี้ยวไม่ออก
เคี้ยวไม่ได้ ท่านประธานขำเลย
แต่มันกรึบมันกรึบอยู่
อยู่แต่มันเคี้ยวไม่ออก
มันก็กลืนไปทั้งชิ้นนั่นแหละโอเค
โอเคเดี๋ยวค่อยไปย่อย